ครับ วันนี้วันที่ เก้าวันอาทิตย์ที่เก้าหกเจ็ด หกตัวนี้ ตัวผู้หมดครับตัวผู้หมดทั้งหกตัว ครับสวยงามตามท้องเรื่อง ครับ สายกระครับร้อยสวยชุดนี้ร้อยงาม มาลูกมา ผู้ทั้งหกตัว เดี๋ยวว่างๆที่จับถ่ายรูป ตัวไว้ตัวมัน โชว์ความรอจักหน่อยว่างๆ